สามารถที่จะเป็นที่ที่จะเก็บน้ำทดเชยที่ที่เขากั้นน้ำไว้เาคือถ้าที่ที่เขากั้นน้ำไม่ให้ข้าไอ้ตัวน้ำเองมันเป็นเขื่อนน้ำที่ที่ที่โดนโดนบ้านเป็นเขื่อนแม้จะไม่ได้เป็นเขื่อนยาวเป็เขื่อนย่อน้ําน้ำน้ำไหลเหมือนกันบทว ด้วยในการทำกลองใหญ่ของของจ่างที่ว่าจะทำกลองอะไรกว้างร้อยเมตรไม่ต้องต้องบวกบวกบวก,กันให้เปนร้อยเมตรอ่ยัไม่ย่ยักคม่ <laughs> ยังๆๆม่ยังม่ <laughs> ยัง่ยังก่ยังม่างไะ่ไม่ยันไม้ม่รังไม่ยัง่ยรูไมบบังไม่งมังไ่ยัม่ัง่ <laughs> นนนนั่ัไไมร, <laughs> รม่ยัง่ไไไ